จะรูเก็บเนี่ยเอาม oh, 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 ือกล่องอู oh. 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 mm ้ม hmm. ือกล่องก็เก็บใลยจิโอ้พักน้ำพี่น้องเอ้ยไปเก็บพักน้ำด้อไม่น้ำเลยอืออันนี้กระพักน้ำอ้ยนี่กระพักน้ำนี่นี่นี่ผู้ใดก็คงไม่อยากเห็นพักน้ำวะ ก็ไปเอ็ออกมาคักแน่แท้พักน้ำนี่แม่โอ้นี่ก็แม่หยอดพักน้ำบ่ดนี่นี่น,นี่ก็พักน้ำตัวนี่ท่าไปเจ้าะท่าไปจ้กพักน,น้ำได้ดินี่นี่นี่พักน้ำเกลือนี่นั่งโยโค่บางเดียวนั่งเก็บได้เป็นกำเลยดิโอ้ยใหญ่เต้ เออพักน้ำบ่นี่นี่นี่พักน้ำนะครับเดอ้อใต้กรุงเทพยบไตยชัดแตกเด้อบ่เนียวมาต้องกินดอกสแตกเลย,ออเ,ลยเอาเดียเอากัะปุนเสาเ้าเสาหลวกลวกกินสำหรับพักน้ำมนเสียเบ้อเด,อดียนี่พักน้ำเดอ้อนี่เด้อครับเดอ้อเออพักน้ำนี่ครับเนีอย ตอนนี้เริ่มพละไหน่อยนึงนะครับอน้ำเตยเอานี่เด้อนี่เด้นพักน้ำเด้นนี่นี่พักน้ำนี่นี่อยู่มองเดียวจุ่มเดียวนี่บัตไ่มีซอ้ย่า่าย่างยาา Tang, Connie, นี่นี่นี่โอ้ยจ่องๆเอาตัวปักคือกันเนาะโอ้นั่นเลยต่ำเฮ้ยเป็ยไรเป็นหนองเอ้ยปักนามันจุ่มมันจุ่มอยู่เลยไปนั่ไปเห็นกระตาบอดเดินน่นนั่นๆๆเมนน้ำบัตรอรุณกดสอบหนึ่งเต็มๆนะครับไปฝากเจ้าหนิครับใส่สดบันใดโบมินิด nhà bảo hệ ngân mặt tượng ít